1 2 3ไปนั่งในห้องผู้หญิงสองคนครับ ครับ
นอนราบไปนอนราบไปนอนราบไปนอน นอนราบลงไปนอนราบ
นอนจับมา เข้าใจข้อหากับสิทธิ์ที่ผมแจ้งแล้วนะ
เข้าใจครับ เออ กุญแจมือ
เออเอ้ยเองหมดอิสรภาพแล้วต่อจากเนี้ยเองต้องถูกจับกุม
มัน ครับ พี่แต่ ครับแต่ผมตอนนี้ผมเจ็บมือพี่มันกุญแจมันรัดไปพี่
นะ ตอบคำถามตรงๆครับ
ครับ
นอกจากยาเสพติดเราทำอะไรอีก นอกจากยาเสพติด
ก็ทำเครื่องรูดบัตรเนี่ยครับ
เออ
คนจีน เป็นต่างชาตินะครับ
ครับ
ก็ติดต่อว่ามันก็มีเพื่อนมารูดบัตร
ครับ
ให้ผมเตรียม หาเครื่องรูดบัตรอะไรเงี้ยครับมารูด
อืม